ครับ
การเสียภาษีก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเช่นเดียวกัน
อ่า เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ต้องเขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ด้วยอ่า
หน้าที่พลเมือง
ใช่ครับ กรมสรรพากรเองครับก็เริ่มมาตรการ Easy E-Receipt นะครับในการลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท ซื้อสินค้าและบริการนะครับก็อย่าลืมขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-Tax Invoice ครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรอธิบดีกรมสรรพากรนะครับก็เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังโดยกรมสรรพากรครับก็ตระหนักถึงความสำคัญของการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ จึงได้เสนอกฎกระทรวงครับฉบับดังกล่าวเพื่อให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีตามมาตรการ Easy E-Receipt นะครับซึ่งมีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ครับกรณีซื้อสินค้าหรือว่ารับบริการจากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปตามมาตรา แปดสิบหกทับสี่ แห่งประมวลรัษฎากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-Tax Invoice นะครับพร้อมต้องระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรหรือว่าเลขประจำตัวประชาชนของผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการด้วย ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการที่จะได้รับสิทธิ์นะครับไม่รวมถึงค่าซื้อสุราเบียร์และไวน์ค่าซื้อยาสูบค่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เรือ ค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์และค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่าบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าเบี้ยประกันวินาศภัย
ในข้อที่สองนะครับกรณีการซื้อสินค้าหรือการรับบริการจากผู้ขายสินค้า หรือผู้ให้บริการที่ไม่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องมีใบรับตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า แห่งประมวลนะครับรัชดากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับพร้อมต้องระบุชื่อนามสกุลเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ของผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการด้วย เฉพาะค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการดังต่อไปนี้นะครับค่าซื้อหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารค่าบริการหนังสือหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่าซื้อสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า โอท็อป ครับซึ่งได้ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้ว ข้อที่สามครับค่าซื้อสินค้าและค่าบริการตามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเมื่อรวมกันแล้วสามารถหักลดหย่อนได้ตามจำนวนจ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยให้ผู้ซื้อสินค้าสังเกตร้านค้าที่มีสัญลักษณ์นะครับ Easy E-Receipt นะครับควบคู่กับ e-Tax Invoice and E-Receipt นะครับซึ่งอธิบดีกรมสรรพากรได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยสนับสนุนการบริโภคภายในประเทศในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจในภาพรวมขยายตัวอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่แหละครับ